cb500x นะครับผม มาติดตั้งไฟสปอตไลท์ สี่สิบ วัตต์นะครับ หนึ่งคู่นะครับผม สามลำแสงนะครับ อันนี้สูงต่ำ ต่ำขาวสูงเหลืองนะครับ อ่านี้ไฟต่ำนะครับผม อ่าอันนี้ไฟหน้าเดิมๆครับ ไฟต่ำนะครับ สูงต่ำพร้อมกันนะครับ แล้วก็ไฟสูงนะครับ หรือไฟพาร์ทนะครับ ก็ตามมือนะครับ อันนี้ไฟต่ำนะครับ เวลาเรากดไฟ พาร์ทนะครับ มันก็จะตัดเป็นเหลืองเลยนะครับ นี่คือไฟสูงนะครับ คนละระดับกันนะครับ เปิดสูงค้างได้ก็คือเป็นไฟสีเหลืองของสปอตไลท์ด้วยนะครับ แบบนี้ มาดูแสงนะครับ ผมว่าฟุ้งว่าแยงตาไหมนะครับ cut off คมๆนะครับ มองกลับเข้าไปที่ตัวรถนะครับ แสงวิ่งลงพื้นแบบนี้นะครับ ไม่ฟุ้งไม่แยงตานะครับ ผม ระยะไกลมากนะครับ SUNBEAM ครับ คู่เดียวจบพร้อมประกัน หก เดือนเต็ม หลังหมดรับประกันฟรีค่าแรงให้อีก หก เดือนเต็มครับผม